Hai, selamat datang semua. อันนี้เป็นวิดีโอที่เอ่อเอย่าตั้งใจทำพิเศษให้กับน้องๆที่ต้องสอบ i-net เนาะอีกไม่นานเราต้องสอบ i-net ใช่ไหมสำหรับใครที่ไม่เข้าใจเรื่อง Pola Ayat นะคะ หรือไม่ก็เรื่องของ Frasa นะคะ วันนี้เรามาดูด้วยกัน โอเค โอเค อันที่หนึ่งค่ะ เราไปดูกันก่อนเลยว่า Frasa ที่เราเรียนเรียนกันเนี่ยมันคืออะไรนะคะ Frasa นะคะมันคือวลีค่ะทุกคน Frasa มันเป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษนะคะ มาจากคำว่า phrase นะคะ Frasa หรือวลีเนี่ยมันคืออะไรกันแน่อ่ะไอ้วลีมันคืออะไรอีกอ่ะพูดถึงวลีแล้วงงใช่ไหมโอเค วลีคือคำสองคำนะคะ ขึ้นไปนะคะคำสองคำขึ้นไปที่อยู่ด้วยกันแล้วมันทำให้เกิดความหมายทำให้เกิดความหมายนะ เกิดความหมาย แต่แต่อะไร แต่ไม่ไม่อะไร ไม่เป็นประโยคนะคะ มันไม่เป็นประโยคด้วยนะ มันไม่เป็นประโยคนะคะ มันคือคำสองคำขึ้นไปที่อยู่ด้วยกัน มันทำให้เกิดความหมายนะคะ แต่ว่าไม่เป็นประโยค ตัวอย่างเช่น บ้านของฉัน โอเค บ้านของฉันนะคะ Rumah saya อันเนี้ย rumah saya แบบเนี้ยเป็นตัวอย่างของวลีนะคะ หรือไม่ก็ Frasa ก็คือมันเป็นคำสองคำที่มันอยู่ด้วยกันอะแต่ว่ามันไม่ใช่ประโยค อืม โอเคเนาะ get เนาะ ไปค่ะ งั้นเราไปดูกันนะคะ Pola Ayat นะคะ มันจะมีอยู่หลักๆ มันจะมีทั้งหมดเลยแหละ สี่ สี่แบบด้วยกัน แบบที่หนึ่ง แบบที่สอง แบบที่สาม แล้วก็แบบที่สี่นะคะ เราไปดูอันที่ง่ายที่สุดก่อน นะคะ ก็คือ Frasa nama บวกด้วยกับ Frasa nama นะคะ Frasa nama นะคะ นั่นก็คือนามวลีค่ะ nama แปลว่าชื่อ ชื่อก็คือคำนามนั่นแหละนะ Frasa nama ก็คือนามวลี แล้วหนูจะรู้ได้ไงว่ามันคือนามวลีหรือเปล่านะคะ ปกติแล้วค่ะ เวลาหนูดูนะ ให้หนูลองอ่าน อ่านทั้งประโยคก่อน อ่านทั้งประโยคทีเดียวเลย ตัวอย่างเช่น Adam Alif seorang guru โอเค Adam Alif seorang guru พอหนูอ่านปุ๊บ นะให้หนูอ่านปุ๊บ ให้หนูขีดเส้นขีดเส้นขั้นขั้นนะคะ ขีดเส้นขั้นระหว่างอ่า part ที่หนูรู้สึกว่า เออ อันนี้คืออ่านแล้วได้ใจความ part ที่หนึ่ง แล้วก็ขั้นไว้ แล้วก็จะดู แล้วเราค่อยมาดู part ที่สองอีกทีหนึ่ง โอเคปะตัวอย่างเช่นค่ะ Adam Alif Adam Alif เป็นชื่อคนอือฮึให้หนูลองสังเกตดูคนมาเลเซียเขาจะชอบมีเอ่อสองชื่อสามชื่อยาวๆแบบเนี้ยสามหลายๆคำในชื่อเขานะคะ Adam Alif ก็เป็นหนึ่งในชื่อของคนมาเลเซีย โอเค Adam Alif seorang guru เวลาหนูอ่านปุ๊บ Adam Alif โอ้ นี่ไงมันเป็นชื่อคนหนูขีดขั้นไว้เลยโอเค seorang guru ก็เป็นครูคนหนึ่งนะคะ ก็คืออันนี้ก็เป็นนามใช่ปะนามวลีนี้ก็เป็นนามวลีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปลองทำแบบฝึกหัดด้วยกันแล้วหนูจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเราไปดูอันที่สองก็คือ Frasa nama บวกด้วยกับนะคะ Frasa kerja Frasa kerja เนี่ยก็คือกริยาวลีค่ะ โอเค อันนี้เป็น frasa ที่ง่ายมากๆเลยนะ ให้หนูลองสังเกตดูนะคะหนูจะรู้ได้ไงว่ามันคือกริยาหรือเปล่า อ่ะ นี่ตรงนี้เลยคำกริยาทั่วไปนะคะ ส่วนใหญ่ของมันมันไม่ใช่ส่วนทุกอันเลยอะอือฮะทุกอันของภาษามาเลเซียเนี่ย เป็นภาษาเขียนมาเขาจะชอบมีการเติม imbuhan awalan นะคะ imbuhan awalan ber imbuhan awalan men อ่า อันนี้ถ้าเกิดว่าหนูยังจำไม่ได้ หนูต้องกลับไปทบทวนแล้วนะ imbuhan awalan ber เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สาม แบบนะคะ ber ben แล้วก็ ber โอเค ถ้าโอเค อันนี้ต้องจำให้แม่นนะ มี สาม แบบ วิธีการใช้ เอ่อ เออพี่เอขอไม่ไม่ไม่ลงลึกแล้วกัน เพราะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะ อีกอันนึงค่ะ men ถ้าเกิดว่าหนูเจอ สอง ตัวนี้เปิบ ber กับ men นะคะ มันจะจำมันทำให้หนูรู้เลยว่าในประโยคนี้มีกริยาอยู่ โอเคไหมคะ โอเค men มีอะไรบ้าง มี me mem meng เอ้ย sorry ค่ะ me mem men menge me แล้วก็ ny ตรงเนี้ย อือฮึมันจะมีวิธีการใช้ที่ไม่เหมือนกัน กลับไปอ่านนะคะ เอากลับไปอ่านโน้ตของคุณครู หรือใครที่อยากจะอ่านโน้ตของพี่ยะก็ได้นะคะ พี่ยะมีสรุปไว้อยู่เรื่อง imbuhan awalan นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูตัวอย่างกัน อือฮึตัวอย่าง Frasa nama tambah dengan frasa kerja Pemain bola พอหนูอ่านปุ๊บใช่ไหมคะ Pemain bola โอ้หนูรู้แล้วโอ้นักนักเล่น นักเล่น นักเล่นบอล นักเล่นบอลก็คือนักกีฬาฟุตบอลนั่นเองนะคะ Pemain bola หนูอ่านปุ๊บโอ้ยรู้เลยนี่ไง ขีดฆ่า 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 นี่มันคือ มันคือหนึ่งส่วนแล้วนะ Sedang berlatih di padang นะคะ Sedang berlatih หนูเห็นไหม ber ber แสดงว่าอะไร เป็น imbuhan เป็น imbuhan ตรงนี้ไง เป็น imbuhan ที่หมายถึงคำกริยา ใช่ปะแสดงว่าหนูรู้ได้เลยว่าไอเนี้ยมันคือ Frasa kerja ค่ะ เอฟ เค นั่นเองนะคะอืมเดี๋ยวเราไปลองทำแบบฝึกหัดด้วยกันจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เอาไปดูอันที่สามก่อน อันที่สามนะคะก็คือ Frasa nama tambah dengan frasa adjektif เอ่อ frasa adjektif adjektif คืออะไรก็คือคำคุณศัพท์นั่นเองค่ะคำคุณศัพท์คืออะไรอีกอ่ะคำคุณศัพท์ก็คือคำที่อธิบายประธานนะคะตัวอย่างเช่นคำว่า สวยรวย อะไรอีก ขี้เหร่ แล้วก็อะไร สูง เตี้ย ทั้งหมดนี้เป็นคำคุณศัพท์ทั้งหมดเลยนะคะ โอเค เราไปดูกันค่ะ โอเค Bunga bunga mawar itu โอ้อ่านปุ๊บรู้เลยค่ะ เวลาปกติแล้วอ่ะประโยคที่ออกคำถามออกในคำถามทั่วไปเนี่ยมันจะชอบแบบมี itu อะไรแบบเนี้ยพอหนูเห็นเห็นไอตัวแบบ itu ini นะคะ sini อะไรพวกเนี้ยให้หนูแบบตัดคั่นไว้เลยคั่นไว้เลยว่ามันคือหนึ่งจบมันคือหนึ่ง frasa nama แล้วโอเคไหมแล้วพออ่านหนูอ่านเสร็จปุ๊บหนูคั่นไว้แล้วนะหนูอ่านต่อไป sungguh cantik cantik ก็คือสวยใช่ไหมคะ sungguh แปลว่ามากก็คือสวยมาก Bunga mawar ดอกกุหลาบนั้นสวยมากอืมโอเคแสดงว่าสวยมากสวยเป็นอะไรเป็น kata adjective นะคะเป็นคำ adjective sungguh cantik ก็จะหมายถึง frasa adjective นั่นเองนะคะก็จะเป็น F A นะคะโอเคไม่ยากเลยค่ะอันต่อไปค่ะอันสุดท้ายแล้ว Frasa nama tambah dengan frasa sendi nama โอเค Frasa sendi nama Kata sendi nama มีอะไรบ้างเอ่ยใครจำได้บ้างลองยกตัวอย่างไว้ในใจนะคะโอเค อะ sendi nama sendi nama ตัวอย่างเช่น di daripada untuk นะไอพวกเนี้ย ke ดาดาดาอย่างเงี้ยนะคะให้หนูรู้เลยว่ามันคือ sendi nama นั่นเองนะคะดังนั้นพอเกิดหนูเจอตัวพวกเนี้ยให้หนูมั่นใจได้เลยว่ามันคือ sendi nama โอเคตัวอย่างเช่นโอ้มีอันหนึ่ง daripada ด้วยอะ dari อะ dari ตัวหนึ่งนะคะ dari Laila dari sekolah Laila dari sekolah หนูเห็นไหม dari ตรงนี้เป็น sendi nama ดังนั้นค่ะตัวนี้หนูก็ตอบได้เลยว่า F S N อ๋อ F S N นะคะกับ frasa sendi nama โอเคไปเราไปลองดูแบบฝึกหัดด้วยกันโอเคเอเชื่อว่าพอลองดูแบบฝึกหัดปุ๊บแล้วหนูจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะโอเคมาหนึ่งสองสามไปค่ะ Kuda Hasrul berlari pantas หนูดูนะ Kuda Hasrul หนูอ่านปุ๊บโอ้มันชื่อคนนี่นาฉันขีดคั่นเลยมันคือชื่อคนมันคือชื่อคนแสดงว่านี่คืออะไร Frasa nama F N Frasa nama berlari pantas โอ้จำได้ไหมที่พี่ยาบอกว่า ber ber แสดงว่ามันคืออะไรกริยาใช่ปะกริยาคืออะไร Frasa อะไรนะ Frasa kerja F K นั่นเองค่ะเวลาหนูดู frasa นะคะให้หนูดูตัวแรกนะคะดูตัวแรกของ ของ part ที่หนึ่ง part ที่สองอ่ะโอเคปะดูตัวแรกของ part ที่สองอันนี้คือ part ที่หนึ่งใช่ปะ part ที่หนึ่งมันจะเป็นเอ่อ frasa nama ตลอด ให้หนูดูตัวแรกของ part ที่สองนะ ตัวแรกของ part ที่สองก็คือตัวนี้อือฮึโอเค ไปค่ะ เราไปลองดูอันที่สองกัน Universiti Putra Malaysia sangat cantik landscape-nya โอเค เรามาดูนะคะ เราเราเราให้หนูลองตอบในใจก่อนว่าอันไหนคือ frasa nama part ที่หนึ่งอันไหนคือ part ที่หนึ่งของประโยคนี้คะหนึ่งสองสามก็คือ Universiti Putra Malaysia ใช่ไหมพอหนูอ่านปุ๊บ อ๋อ นี่ไง มันคือชื่อสถานที่ มันคือมหาวิทยาลัยปุตรามาเลเซียไง มันคือสถานที่ใช่ไหม แสดงว่าหนูรู้แล้วนี่คือ part ที่หนึ่งก็คือ F N โอ้โห ง่ายมากเลย Sangat cantik เฮ้ย นี่ไง นี่ไง อันเนี้ยเราเจออะไร kata adjective ใช่ไหมคะ เราเจอ kata adjective นะ อืม kata adjective เราเจอ kata adjective แล้วแสดงว่าคำตอบคือ frasa adjective นั่นเองค่ะ ให้หนูลองดูนะคะ พวกเอ่อพวก kata adjective หรือไม่ก็คำคุณศัพท์เนี่ย มันจะชอบมาคู่กับคำว่ามากๆ มีมามาคู่กับคำว่า sangat sungguh อือ amat paling นะคะ มันจะชอบมาด้วยกัน มันจะชอบมาด้วยกับคำเน้นคำคุณศัพท์ ไอ้พวกเนี้ย sangat sungguh amat paling เนี่ยเขาเรียกว่าคำเน้นคำคุณศัพท์นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดหนูเจอไอ้ตัวพวกนี้ให้หนูมั่นใจได้เลยว่ามันคือ มันคือคำเน้นคำคุณศัพท์และต่อท้ายมันอาจจะต้องเป็นคำคุณศัพท์นั่นเองนะคะ โอเค หนูจดไว้นะ paling amat sungguh sangat นะ โอเคจำไว้แล้วนะ อืม โอเค ต่อไปค่ะ ถ้าเกิดหนูไม่รู้ความหมายหนูก็ทำได้จริงๆ หนูไม่ต้องรู้ความหมายหนูก็ทำได้แค่หนูจำแบบจำบางส่วน บางส่วน part ที่มันสำคัญสำคัญอย่างเงี้ย เพราะว่าบางครั้งข้อสอบมันก็ไม่ใช่ทุกคำที่เราจะรู้ความหมายใช่ไหมล่ะ อืม เนาะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม Tunku Abdul Rahman Bapa Kemerdekaan Malaysia โอเค Tunku Abdul Rahman หนูอ่านปุ๊บ เฮ้ มันคล้ายๆอะไร มันคล้ายๆกับอะไร ชื่อคนใช่ไหมคะ ชื่อคนใช่ไหมคะ คนเก่ง แสดงว่า แสดงว่าเราก็ขีดคั่นไว้เลยค่ะ มันคือชื่อคน เขาคือชื่อคนนะคะ ก็คือ frasa nama Bapa Kemerdekaan อุ๊ย อุ๊ย หนูไม่รู้ความหมายของคำว่า Bapa Kemerdekaan ค่ะ ทำยังไงดีคะ cikgu อ่ะหนูดูนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ หนูดูว่ามันมีคำว่า paling amat sungguh ไหมในประโยคนี้ ไม่มีค่ะ แสดงว่าอะไร frasa adjective เป็นไง ตัดทิ้งไปเลยค่ะ อันที่สองค่ะ หนูดูว่ามันมีคำว่า มันมี imbuhan ber imbuhan men หรือเปล่า โอ้ไม่มีเหมือนกันค่ะ cikgu แสดงว่า frasa อะไรอีก frasa kerja ตัดทิ้งไหมคะ ตัดทิ้งค่ะ เพราะมันไม่มีเพราะไม่มี ber หรือไม่ก็มี men ไม่มีคำกริยาค่ะ ต่อไปค่ะ ให้หนูดู อุ๊ย ว่ามีคำว่า di มีคำว่า dari daripada ไหมคะ ไม่มีค่ะ แสดงว่าหนูก็สามารถตัดทิ้งในเรื่องของ frasa เลยคะ Frasa sendi เออขอโทษค่ะ Frasa sendi Frasa sendi nama หนูตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ choice สุดท้ายของหนูที่มีก็คือ Frasa nama นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าหนูอยากให้มันง่ายกว่านี้ หนูรู้ความหมายคำว่า bapa bapa เนี่ยแปลว่าพ่อใช่ไหมเออ พ่อ แสดงว่าพ่อเป็นอะไรคำนามนะคะ หนูก็ตอบได้เลยว่ามันคือ frasa nama ค่ะ Kemerdekaan แปลว่า อิสรภาพนะคะ Kemerdekaan มาเลเซียก็คือบิดาแห่งอิสรภาพของมาเลเซียนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่อือมาดูกันค่ะ ข้อที่สี่ Beg tangan Puan Jamila dari luar negeri. ว้าว โอเค Beg tangan Puan Jamila เราจะขีดตรงไหนดี เราจะขีดตรงไหนดี Beg tangan หรือว่าเราจะขีดตรง beg tangan หรือว่า Puan Jamila ดีอะเออ อืม หนูว่าไง หนูว่ายังไง คำตอบคือหนูต้องขีดตรงนี้นะ ต้องขีดตรงหลังตรงแบบตรง Puan Jamilah นะคะ เพราะว่าไงคะ หนูดูนะ หนูดูนะ Beg tangan Puan Jamilah ก็คือกระเป๋าของคุณจามิละใช่ไหมคะ มันเป็นมันเป็นเรื่องเดียวกันอ่ะ เขาพูดถึงเรื่องเดียวกันอยู่ โอเคปะเขาพูดถึงเรื่องเดียวกันคือกระเป๋าอันเนี้ย กระเป๋าที่เห็นอยู่เนี้ย อันเนี้ยของ Puan Jamilah นะจ๊ะ เออ นะคะ ดังนั้นหนูให้หนูขีดตรงนี้ หนูขีดตรงจุดจนตรงตรงนี้เพราะมันจบชื่อ เอ่อ ชื่อคนมันจบตรงส่วนขยายของกระเป๋าพอดี โอเคไหมลูก โอเค ดังนั้นค่ะ ต่อไปเราจะไปดู part ที่สองกัน part ที่หนึ่งเราได้แล้ว แสดงว่ามันคือ F N Frasa nama นะคะ part ที่สองค่ะ dari luar negeri โอเค dari dari luar negeri นะคะคำว่า dari หนูดูปุ๊บหนูก็รู้เลยว่ามันคือ frasa frasa sendi nama เพราะว่า dari เป็น sendi nama นะคะ มีคำว่า dari di bla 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 ต่อต่อไปนะคะ อันต่อไปค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ก็คือคำนี้เลย Kereta mainan adik Syamil di bawah meja นะคะ Kereta mainan adik Syamil หนูต้องขีดตรงไหน ต้องขีดตรง ตรงจบชื่อ adik Syamil เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขา Kereta mainan adik Syamil เขาจะอธิบายถึง ถึงนี้ ถึง adik Syamil ก็คือรถของเล่นของน้องชาเมลใช่ไหมคะ แสดงว่ามันเราเราพูดกันรู้เรื่องจนจบตรงจบชื่อชาเมลอะเออ โอเคปะแสดงว่าหนูขีดตัวนี้ปุ๊บ อันนี้คือ F N นะคะ Frasa nama di bawah meja เจอคำว่า di อีกแล้วแสดงว่าไงเหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะคะ di dari แสดงว่ามันคือ sendi nama ก็คือ frasa sendi nama นั่นเองค่ะ อีกนิดนึงค่ะ ข้อที่ หก ค่ะ kambing kambing itu อืมหนูเจอคำว่า itu แล้วใช่ไหม นี่ไงกับ itu ขีดเส้นขีดขีดค่าไปเลย kambing kambing itu พอเจอ itu หนูขีดเลยนะ แสดงว่าตัวนี้เป็น frasa nama sangat เฮ้ย เราเจอคำว่า sangat อีกแล้วอะถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ความหมายคำว่า gemuk แปลว่าอะไรนะคะ สมมุติว่าเราไม่รู้ซึ่งความจริงแล้วเราก็รู้อยู่แล้วแหละ gemuk แปลว่าอ้วนใช่ปะเออ นะคะ หนูสมมติว่าหนูไม่รู้ หนูไม่รู้ความหมายของคำว่า gemuk เฮ้ย นี่ไงเราเจอคำว่า sangat น่ะ sangat เป็นคำอะไรนะคำเน้นคำคุณศัพท์ มีคำว่า sungguh มีคำอะไรอีก มี amat มีอะไรอีก paling มันมีหลายคำนะคะ คำเน้นคำคุณศัพท์ paling memang memang ก็มีนะคะ memang benar ก็เป็นคำเน้นคำคุณศัพท์เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเกิดหนูเจอคำพวกนี้ให้หนูมั่นใจได้เลยว่ามันคือ เป็นคือมันคือคำที่ข้างหลังเนี่ยจะต้องมีด้วยกับ adjective นะคะ ข้างหลังมันจะต้องตามด้วยกับ adjective เพราะว่าไอ้คำพวกนี้มันเป็นคำเน้นคำคุณศัพท์ หรือไม่ก็คำเน้นคำ adjective นั่นเองนะคะ ดังนั้นตรงนี้ต้องตอบว่าอะไรคะ ตรงนี้ต้องตอบว่า frasa sendi ไม่ใช่ frasa adjective สิ เออ frasa adjective นะคะ โอเค ต่อไปค่ะ Cikgu Cikgu Umaira suka menonton video pada masa lapang manakala Cik Kamalia suka menanam pokok bunga pada hujung minggu โอ้โห ยาวมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ายาวขนาดนี้เขาคำถามเขาแค่แบบอยากจะมาหลอกเราหรือไม่ก็คนออกคำถามเขาขยันพิมพ์แค่นั้นเองนะคะ วิธีการที่เราจะดูก็คือหนูอ่านจบ หนูลองอ่านปุ๊บ หนูอ่านแล้วหนูรู้สึกว่าหนูเข้าใจ part แรกคือส่วนไหน เข้าใจว่ามันคือใครทำอะไรอะส่วนไหน ก็คือ part ที่นี้ใช่ไหมจิจิอุไมระใช่ไหมหนูอ่านปุ๊บ โอ้จิอุไมระนี่มันคือชื่อคน แสดงว่าตัวนี้คือ frasa nama นะคะ Suka menonton T V เฮ้ย ไม่รู้อะไม่รู้จัก ไม่รู้ความหมายคำว่า suka กับ menonton น่ะ แต่ว่าเฮ้ยดูสิ เนี่ยมันมีอะไร imbuhan awalan me อยู่ใช่ไหม imbuhan awalan อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ แสดงว่าตัวนี้คืออะไร Kata นาม kata kerja แสดงว่าคือ kata kerja นะคะ แสดงว่าอันนี้ก็คือ frasa อะไรคะ ตอบได้เลยคือ frasa kerja ค่ะ ข้อสุดท้าย โอ้โห ยาวเหมือนกันค่ะ ยาวเหมือนกันค่ะ Cikgu ยาวมากเลยค่ะ ยาวไม่ไหวนะคะ เออมาลองอ่านด้วยกันหนึ่งสองสาม Abang saya yang sulung memberikan wang kepada ayah untuk menjalani pembedahan di hospital swasta yang terletak di Kuala Lumpur โอเค ยาวมากเลยนะคะ ก็คือคนเขียนคำถามเขาขยันแค่นั้นเองนะ โอเค เรามาลองอ่านกันค่ะ Abang sulung saya Abang yang Abang saya yang sulung นะคะ อันนี้ ให้หนูดู อุ้ยดูสิ มีคำว่า mem ด้วยอ่ะ มีคำว่า mem ด้วยแสดงว่าเป็นอะไร Kata kata อะไรนะ Kata kerja ค่ะ kata kerja โอเค หนูไม่รู้จักคำว่า sulung อันนี้ อันนี้ ถ้าสมมติว่าหนูไม่รู้จักคำว่า sulung จิกูจะบอกให้แล้วกันนะคะ sulung ก็คือคำว่าอ่าคนโตค่ะ คนโตก็คือพี่ชายคนโตนะคะ พี่ชายคนโต abang sulung แม้มันมีคำว่ามันมี mem มันมี mem ซึ่งหมายถึง kata kerja แสดงว่าทั้งแผงนี้เลยนะ ทั้งแผงนี้เลยมันคือ frasa kerja นะคะ หนูไม่ต้องคิดอะไรเยอะค่ะ หนูดูแค่ตัวแรกพอ หนูไม่ต้องไปดูเยอะว่า อุ้ยดูสิ ข้างหลังอุ๊ยมีคำว่า kepada ด้วยอะเฮ้ย kepada นี่มันเป็น sendi nama หรือเปล่านะ เอ้ยไม่ต้องคิดเยอะลูก หนูดูแค่ตัวแรกพอนะคะ ตัวแรกของเอ่อ part ที่สองที่หนูสามารถตัดมาได้ แค่นั้นเอง สรุปสรุปง่ายๆเดี๋ยวจิกูสรุปให้อีกรอบนึงนะ โอเค สรุปง่ายๆ ข้อที่หนึ่งคือเอ่อหา หา part ที่หนึ่งให้เจอนะคะ หา part ที่หนึ่งให้เจอ หา part ที่หนึ่งให้เจอได้ยังไงบ้าง ลองดูจากคำว่า itu itu ini นะคะ หรือไม่ก็ชื่อคนนะคะ ปกติแล้วพวกนี้มันจะคือ part ที่หนึ่งนะคะ itu ini ชื่อคนนะอือหือต่อไปค่ะ อันที่สองก็คือให้หนูทำไงคะ ดูตัวแรก ของ part ที่สองโอเค ดูตัวแรกของ part ที่สอง ถ้าเกิดว่ามี imbuhan men หรือ imbuhan ber แสดงว่าไง แสดงว่ามันคือ frasa kerja ถ้าเกิดมีคำว่า sungguh sangat อะไรอีก paling amat memang benar อ่าฮะ อันเนี้ยก็คือ kata adjective เพราะว่า เพราะว่าหลังจากคำพวกนี้นะคะ มันจะตามด้วยคำ adjective นะคะ โอเคปะไอ้พวกเนี้ย sungguh sangat paling เนี่ยมันคือคำเน้นคำคุณศัพท์ แสดงว่าตามหลังคำพวกเนี้ยมันจะต้องเป็นคำคุณศัพท์ หรือภาษามาเลเซียเราจะเรียกว่า kata adjective พอหนูเจอคำพวกนี้ปุ๊บ หนูก็สามารถบอกได้เลยว่าไอ้ frasa นั้นน่ะมันคือ frasa adjective นะคะ ต่อไปสมมุติว่าหนูเจอ สมมติว่าหนูเจอแบบที่สามก็คือคำว่า di dari daripada untuk kepada นะ แล้วก็ bla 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 มีหลายตัวเลยใช่ไหม พวกของเอ่อไอ้พวกนี้เขาจะเรียกว่า kata sendi nama Kata sendi nama พอหนูเจอแบบนี้ปุ๊บแสดงว่าหนูก็จะสามารถบอกได้เลยว่าไอ Frasa นี้คือ frasa sendi nama เออ sorry ค่ะ Frasa sendi nama nama โอเค นอกจากนั้นถ้าเกิดว่าหนูเจอตัวอื่นที่มันไม่ใช่ไอ้พวกนี้หนูก็สามารถสรุปได้เลยว่ามันคือ Frasa Nama ง่ายมากๆเลยค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสอบนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ Terima kasih semua.